ครับผมสวัสดีครับผมโต้งครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกสาขาหนองคายนะครับผมวันนี้เรามาแนะนำวิธีการของรถนะครับที่จะออกไปใช้งานนะครับผมก่อนออกไปใช้งานเราต้องตรวจสอบอะไรกันบ้างนะครับแต่ในส่วนของไฟก่อนเลยนะครับไฟยกเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับทั้งสองด้านเลยนะครับผมแล้วก็มีส่วนของ กระจกนะครับผมก็ปรับองศาได้นะครับก่อนที่จะไปใช้งานนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ ลมยางล้อนะครับลมยางล้อแล้วก็ในส่วนของน็อตต่างๆนะครับผมต้องให้แน่นนะครับแล้วก็ในส่วนของ ดุมมันนะครับก็มีการอัดตะระเบียอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ช่วงล่างนะครับในส่วนของทางหม้อน้ำนะครับด้านหน้ารถนะครับผมก็ดูว่า มีเศษอะไรเข้าไปติดขัดอะไรอยู่ข้างในไหมครับ บางวิถีในส่วนของลมเข้าไหมครับก็ถ้ามีก็เดินเคลียร์ออกได้เลยนะครับ ในส่วนของหม้อลมเบรกของเรานะครับผมก็ดูด้านข้างสามลูกนะครับอยู่ข้างหลังหนึ่งลูกนะครับก็ต้องมีการตรวจเช็คนะครับ ดึงไล่น้ำออกนะครับผม ทุกวันนะครับผมก่อน ออกไปใช้งานนะครับ ครับในส่วนของสายลมต่างๆนะครับดูนะครับว่ามีการรั่วซึมหรือเปล่านะครับผมครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมก็ดูเรื่องของน้ำกลั่นนะครับว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับผมครับส่วนของจานหน้าวัวของเราครับก็ต้องมีจระบีนะครับผมชโลมให้ทั่วเลยนะครับ แล้วรวมถึงจุดต่างๆนะครับอย่างเช่นหูแหนบอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องอัดจระบีให้เรียบร้อยนะครับ ครับ เมื่อเราตรวจเช็คด้านล่างเรียบร้อยครับเราขึ้นมาด้านบนนะครับเราก็จะมาดูส่วนของไฟนะครับผมครับแล้วก็เช็คระบบไฟครับโดยการ บิดสวิตช์ไปที่ล็อกที่สองนะครับ ครับ เราดูสัญญาณไฟว่าเกิดปัญหาตรงไหนบ้างนะครับก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็แก้ไขก่อนนะครับก่อนออกเดินทางนะครับผมตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม และนี่ก็คือจุดต่างๆนะครับที่เราต้องตรวจเช็ครถก่อนออก เดินทางไปทำงานด้านนอกนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างการทำงานนะครับผม